Yeah.
อะไรจะเล่นเป็นโน
โอ้ ฮะอะไรนะ อ๋อ come on.
จะเล่นเป็นโน นี่เอากางเกงเขามาใส่ทำไม
น่ารักดี ตัวเองฟังนี่ดิมาเต้นด้วยกัน เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่เอา
เพลงเดียวไปเนี่ยนี่มันมากมันมากฮี่หอฮี่หอ ฮี่หอฮี่หอเดิน ตัวเองบีดตัวเองคอย scratch อ่ะชวนเฉียง ชวนเฉียงช่วงทำ
น้ำลาย แล้วไป
เมียของผมก็ชื่อว่าแดง เขาชอบใช้แต่ของแพงๆ เขาทำกับข้าวไม่เป็นสับปะรด เวลานอนเขาไม่ชอบให้ผมตด ไม่เป็นไร ผมก็ทนไม่ไหว มันจำเป็น มันเป็นสไตล์ you know มันเป็นสไตล์
Right now we're like in somewhere in Thailand, in Rayong, and there's the ocean right here, very beautiful. Can you see it right back?
Yeah. อ๋อ อ๋อ เห็นแดงไหม เห็นหรือเปล่า
ตัวเอง ที่โกยขยะอยู่ไหนอะ
สงสัยจะอยู่ ข้างล่าง แต่วันก่อนเห็นอยู่ในห้องนอน ดูแพ็คดู นับเลยกี่แพ็คดู
นี่มันคนหรือมันกั้งเนี่ยฮะ